ไปเลย ไม่มีฝุ่นแล้วผม ล้างท้ายให้
ทางมันเปลี่ยนละ
ไปเลยครับ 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 เฮ้ย ไปเลยครับ ไปเลย ไปเลยเจลี่ไปเลย ซ้ายนะ ขึ้นไปก่อน เอาไปไหนกันนะไม่ออกซ้ายนี่เหรอ ออกซ้ายนี่ มานี่ นี่นี่มานี่เร็ว มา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 ผ่านเลยมาเร็ว เดี๋ยวเลี้ยวซ้าย ซ้ายซ้าย ซ้ายซ้าย อ๋อ ทางนี้ดีกว่ายาวอ่ะพี่